เบ็ดประตูโอ้ย รถทุเรศ อ่ะ โอ้ยเบอร์มาก เบอร์มาก
ว่าครับอันนี้ กล้องครับ
ใส่พี่พี่
อันนี้หัวหน้ากล้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
รู้สึกอุ่นใจ ยามใกล้ชิด
ทีมงานเคยพอกันหลายเที่ยอยู่
แมนบองงานไหนนะครับ
ว่าผมผมเป็นสหอคุมงานนะ
สวัสดีครับ อืม
เขาพอกันหลายเที่ยอยู่
หลายงานยืนบอง
แมน
โอเค
แต่ว่าแล้วไปสัมผัสต้องปวดฟังรู้ไงเราจำว่าได้
ผมก็บอกเห็นแต่เทียเนาะ หรอ พอดีนะครับ
โอเค
พี่นุ่มอันนั้น
ฮะ
ที่จะโทษอันนั้น สวัสดีนะครับตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัด ยโสธรนะครับอันนี้เป็นตำบลโคกอกบ้านโคกอกไม่ใช่ตำบลโคกอกไม่ใช่ตำบลโคกอกสิตำบลสร้างมิ่ง บ้านโคกอก บ้านโคกอกนะครับ
โทรหาพยาบาลบนนี้
ฝ่ายพยาบาลออกมาแน่ เราก็ประสานว่าผู้ใดกัน
ครับต้องถามไอ้เบานี่แหละสักวัน
ใครที่แบบว่า ใช่ทำนาที่เราที่ดินเราอยู่นะ
อืม
ให้มาคุยกับเรา แม่เบอร์ได้นี่คุณทอดคุณ
เป็นเป็นแปลง
ฟังนี่หรือฟังหุ่นฟังนี่บอกอ๋อนี่
ดีจังเรานี่แต่ที่เป็น
เป็นแปลงเดียวหรือว่าเป็นขั้น
ไอ้เบาไปยุ่ยใส่นี่
นี่เนี่ยเป็นที่เขาทำเห็นไหมนี่
ไปยุ่ยใส่
แล้วเป็นแงกไปนู่นไหนไหม
สักวันหมายถึงว่าเป็น
มาหาบอดเดี๋ยวนี้เลยอยู่ทาง
เป็นขั้นแท่หน้านี่แมนเหมือนหรือว่าเป็น
บ้านโคกองทางโคก
อันนี้เฮ็ดอยู่นี่ จักหลุมสนอก
บอดเราบอกว่าโทษเรา
หนึ่งหลุมลงไปนั่นใช่ไหม สุดนั่นใช่ไหมไหนไหมน่ะ
สองนะ
เห็นพัดแล้วก็ยาวไปนู่นแล้วก็มันจะมีสระน้ำด้วย
หนึ่งสองสาม
ออกแบบ
วันนี้
พอเป็นอะไรเนี่ยพอเป็นหลุม
เอฟ ซี ไม่ต้องห่วงนะครับ มีพี่มีพี่ชายมาดูแลความปลอดภัย บ่มีอย่างกับพี่น้องมามาเหล่นมาชมบรรยากาศพี่พี่บ่าวว่าไง ก็เราออกมาใช่ไหม
พระมีเดียวมาโดดฉีตมเมื่อนั้นโดดฉีตมภาษาใจ
แกรู้ยัง ต้นยางมัน พี่เดียวคือเอาผู้บ่าวมาหลายแท้
ผู้บ่าวสันมาพบ
แม่นเบิดเลยนะแค่เดียวเหมาผู้เดียว
ผู้บ่าวเลยค่ะ
เพิ่งรู้ว่ามีแฟนมีรถแฟนหลายขนาดนี้คุณน่ะ
ปวดโพ
ฉันซื้อฉันจะตัวเกเดไม่ได้หรอกเขาต้องแบบนี้แบบนี้
เมามือเดียว เมามือเดียว
บอกเพื่อฉันมาเพื่อฉันมาก็คือได้ล็อกใช่ไหม
แต่ว่าอากาศคืนนี้เราเป็นคนหลอนจริงนะ
ผมก็ได้ล็อกผู้อื่นได้ล็อก
งานคืนนี้มาดูความสุขอุ๊ยฟ้าประทานพอแล้วในวันนี้ไม่มีฝนหรอก
เอาเราเบิงเบิงอันไปกาปูแต่ตะสองโมงหมุนตะโมงหนึ่งหมุนเนาะ
รู้เลย
หัวหมูบักไงเนาะให้เพิ่น ในขิง
แม่ปลูกแต่ท่านโอ้ยตัวไปเนาะ อันนี้จะเป็นบ้านอยู่บ้านโคกอกนะครับมีมีมีคนสนใจไหมสรุปแล้วที่ เพราะเมื่อกี้เห็นเขาทักมาอยู่ของ
เพิ่นโทรมา
โทรกลับเลยบอ มาเอาเลยคือจะขายราคาต้นทุนให้เลยอันนี้เป็นนาผืนแรกนะครับเป็นหน้าผืนแรกตัวนี้
หลุมนี่
มันประมาณ
ฮัลโหล
สองถึงสามไร่จำไม่ผิดต้องไปต้องดูที่โฉนดโฉนดอยู่ขอนแก่น
แต่แต่ว่าเป็นหลายล็อกถูกต้องไหมครับ
ใช่แต่ว่าตัวนี้ใช่หมดเลย ตัวนี้ใช่หมดเลยคุณ
อ่า อันอันอันนี้ขายในแบบเหมาทั้งหมดหรือว่าจะเป็นล็อกเป็นล็อกโอเค
เมาหมดเลยครับมันมันแผ่นเป็นแผ่นเดียว
บอสครับสามไร่ใช่ไหม
อ๋อ
ใช่จ้ะ
สามไร่ครับ
สองถึงสามเดี๋ยวโฉนดโฉนดอยู่ที่ขอนแก่นน่ะโฉนดตัวจริงอ่ะ
พี่มาคุยเอาอยู่น้ำเพื่อนหลวดเพื่อนเย็นโคโลอยู่นี่พี่
มาเอาโลดพี่
ใกล้ๆนี่เพื่อนจะขายขาดทุนเลยเจ้าความมาเฝ้ามา
ข่อยบอกกำไรอย่างเลยเพราะว่า
อีหลี เฝ้า
ไม่ได้เดือดร้อนเงินบอกกำไร
มามาอยู่ทางอันออกมันสกอขึ้นมาบันจางยิงอยู่นะพี่เด้อเลยหลังวัดมาเนี่ยมันจะเป็นโค้ง
สนใจหน้าอยู่โคนางงามบอก
ฉันจะบอกแม่ฉันขายของแม่ฉันบอก
รถจอด อืม
แม่สอนเส้นให้สันกันเริ่มแป๊บนึง
จ้าจ้าเฝ้ามาเฝ้ามาพอสิไปหมองอื่นต่อ
จะไปโกดังต่ออีก
ครับ
แล้วเราจะอยู่ไหนเราอยู่บ้านใด
มีอยู่สามคันว่ากับโกดังมันโกดังมันหลายผืน
แม่โทรหาพี่อุ้ยให้หน่อยได้ไหม แล้วพี่อุ้ยเปิด
อืม
เพ่พี่อุ้ยเปิดแผ่นถนนออกมาอยู่ที่ออฟฟิศบอสอ่ะ
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปมาเลยถ่ายรูปถนนมาเลยแล้วก็ มันมีมันมีโฉนดโกดังโฉนด บ้านโคกอกแล้วก็โฉนด เอาเอาสองก่อนก็ได้ อยู่ในลิ้นชักนั่นแหละ
อุ้ยเปิดออฟฟิศให้หน่อยแล้วก็
ตู้เซฟ คำถามเนี่ยเป็นยังคือเอาผู้เบาคือไปเอิ่นผู้เบามา
ผู้เบา
ดูแลข้าวไผ่บอคาแท้ใส่ความเสียไปประโยชน์แต่ละมือนี่ก็ได้
ฉันชอบความแข็งแรงนี่ไงบึกบึนบึกบันจะมา
โหดโหด
อืม
บอ
ใจจ่อยโกโดเกเรไม่ได้มันดูแลไม่ได้
ว่า เด็กไงมันนั้นหกคนเจ็ดคนยกเล่ามาขึ้นไง
อืม อืม
ต้องให้แบบพี่ๆวุ้ยไงยกขึ้น
กี่คนนี่
โอ้ไปดูแลงานอยู่ขอนแก่นแห่เดิมเขามีงานอย่างเขาต้องเรียกตลอดเดี๋ยวนี้
ใช่ ไปได้ไปได้
เดี๋ยวพี่ติดต่อได้ไหมแม่แม่แซมก็เหมือนนะแม่แซมก็เหมือนนะ
ไม่ใช่เจ้าคืออยู่ได้ไหม
ผู้นาการ
ผมคือแง่กัน
แม่แซมเป็นหัวหน้ากาดใช่ไหม จริงๆแล้วแม่เป็นอย่างนั้น
เขาบอกยังไปบ้างสั่ง
มันมันสิโต๊ะคันแท้
มันสีหอดเลยเนี่ยบุญ
ผมก็บอกมันเปลี่ยนมาแล้ว
ใช่ไหม
เดี๋ยวผมไปเบิ่งให้
เข้าตรงนั้นว่าได้สิต้องมา
ที่บอกมันสาวเสาสีเสาไง
พี่เขาอยู่บ้านไหนที่จะมาซื้อนี่ที่เขาสนใจนี่
มีรถไฟ
จะอยากได้ราคาอย่างมามาเลย
เออ
เอาอยู่เอาอยู่อีกไฟนี่บอก
จริง
แค่แบบนี่เลยบอก
เราจะรถไฟเองงานเราเป็นเอฟซีเจ้า
เจ้าให้ระวังสิ
โดยตรง
อยากได้อะไรได้สักบาทมามาเลยข่อยจะบบา
อืม
ข่อยขายตามนิสัยข่อย
โอ้เลย แล้วถ้ามือพร้อมนี้
เจ้าอยากได้ราคาหมื่นของหมื่นกับว่ามาที่หลังคนขายอะไรละแสนขายแม่งหาหมื่นนี่เป็นยัง
<laughs> เดี๋ยวเขาถามมันจะว่าเซ็ตข่อยนี่หรอ
ยศ แต่นี่ก็ให้เปิดสักตอนพยนม ได้ละหาหมื่นกูจะขายเป็นยังเนาะ ขายไปเลี้ยง ไป
ไปเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวไม่เดียวบ่
เลี้ยงไทยบ้านไทยเมี่ยง
เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวไม่เดียว
มันมันเป็นทางมันเป็นอันเดียวกันหมด
มันมันมันสิติดถนนออกมาเรื่อยๆเห็นไหมครับของของเฮา
ไปได้บอก
ฉันว่ามันแต่ว่ามันถอดสายตอนนั้น
นี่ไปอันนี้นะ
มันเป็นสระมันสิสุดมันสิสุดก่อภัยนั่นแหละ
สระน้ำหรือเปล่าเฉพาะ
ไอ้นั่นนะที่บ้านเขาเขาให้ยินยอมให้เพิ่นเฮ็ดอันเขาเอิ้นว่าเป็นหยังก่อนเป็น
ของโครงการ
ของโครงการหลวงซื้อ
เป็นสระน้ำ
เขามีงบไปขุดให้เขาฟรีไง
เออแต่เป็นของเฮานี่นะแมน
หมายถึงว่าแถวนี้มันไม่มีคลองน้ำเขาก็เลยขุดอันนี้เพื่อระบายทำนา
ถูกให้ให้กักกักเก็บไว้น้ำเพื่อต้องใช้
ไม่มีของน้ำแต่ว่าน้ำไหลท่วมข้ามมาฝั่งนี้ตลอด
ถ้าโดยมากมองนี่ท่วมจอดตลอดได้ย่ามฝน
ไม่มีน้ำมีอย่างไปหน้ามัน
หายไปเลยได้มองนี่
ก็ก็เลยต้องสมมติมันถ่วมในเกษตรสูบไป
ประมาณนั้น
เบาหน้าป่ะเนี่ย
บ่แม่น
แม่แซมยังคุยกับผู้บ่าวไม่ได้นะ
แม่เจ้าสิเอาเบิร์ดไปแล้วแม่
โอ้ย
ลงได้
งงมาก
รถมาหลบรถมาหลบ
ไม่หลบจ้าเพราะคุยอยู่
อ๋อ
แม่จะมาสั่งเครือข่ายบ่แซมมี่รับบริการดูแลควบคุม
สมิ security
เบอร์ดูแลเขาเด้ดูแลการ
ดูเรื่องไอไอการ์ดมัน
อีกทีหนึ่ง
แกด้วยเบอร์ยังคนที่จะ แม่
แรกก็เลยส่งมาค่ะ
กำลังค้นหาบ่
ตำบลอ่าตำบลซ่ามิ่งบ้านโคกกอกบางเดี๋ยวมันจะเขียนเลยบ้านโคกกอก
บ้านโคกกอกตำบลสร้างมิ่งอำเภอเลิงนกกระทา
ใช่ ที่สวยนะครับติดทางเลยอันนี้
ติดทางดำ
จะเป็นติดทางติดทางเลย
ทางดำเลย
ห่างจากหมู่บ้านตรงนี้ประมาณจากโลพี่นมเขาบ้านสามิงเจ้าโล
อะไรครับห่างจากสร้างมิ่งอันลูกเฮิงครับ
เขาบ้านสามิง โลครึ่งห่าง
ห่างจากปทุกกอก ร้อยร้อยโลนึง
เราจะเราจะไล่จากตรงนี้แล้วก็ไปโกดังโกดังนี่คือ สิบสามไร่โกดังสิบสามไร่มันจะถมถมไว้แล้ว ถมหมดเกือบล้านแต่จะไม่คิดค่าถมเอาตะคาดินหรือซื้อหมองโกดังพี่น้อง พี่บ้าวบ่นะ ตีน้องพี่บ้าว กูรุนพี่บ้าวอยู่นี่แหละ
ลบลบ
แล้วเนี่ยลงน้ำเนี่ย บ่ได้ย่านย่านแดดตอนนี้แต่ว่ากระทน
เนี่ยเราอุตส่าห์
ย่านแต่เอวคือบอกผมมา เอาเวียนใส่หมวกกูได้กูได้ใส่หมวกให้นี่
ตื่นถึงกับ
เสียใจจัง
เอาพ่อใส่ไหม
เพราะในมีโอกาสได้ไปตากแดดด้วยนะ
นี่นะครับ
นะครับ
หมวกบอด
เดือดร้อนเป็นเลยนี่
มือแรกคนสิไหลพี่น้อง เอฟ ซี ยู อัน
เรื่อง
เอฟ ซี ยู อันเทศบาลเพิ่นเลิศเลิศ
เกียร์รถไหม
คุณมาอะไรก็แม่นบ่
ใช่ครับมันมันมันสุดนู่นนะพี่
ใช่ครับอันนี้
จากนู่นมา นี่เลย มันไม่เป็นแหลมๆไหมมันเป็นแหลมๆมั้งสิไหม
อ๋อ ฟังฟังนี่ฟังฟังนี่
ว่าได้เศร้าเลย
บอได้เซาครับ
แล้วเขาก็หูเลยซ้ำว่าผู้ใดเฮ็ดนะ
มาเฮ็ดเองบ่ได้ซ้
คือเราปล่อยไว้เขาก็มาทำ
ใช่คือจริงๆแล้วเรามันก็เป็น ญาติกันนี่แหละ
ญาติพี่น้อง
สมัยก่อนเราเป็นญาติกันอยู่ทีนี้พอไม่ได้เป็นญาติเราเราก็ไม่ได้คุยกันทำตั้งแต่สมัยตั้งแต่สมัยนั้นผมมั่นไปไหมครับ แล้วพอผมออกไปแล้วก็จะไม่มีการพูดคุยกันว่า ยังไงในการเข้าพื้นที่เรา แต่ถ้าจะถ้าจะทำต่อก็ต้องคุยกับคนที่จะซื้อต่อแล้วก็ให้เขาไปคุยกันว่าเขาจะแบ่งข้าวแบ่งอะไรกันยังไงใช่ไหมล่ะ จริงๆแล้วเขากับซีแบ่งให้ผมกินในหลายทุกปีนะ พอเขามาเฮ็ด
ำละเกิงแบ่งข่าวคนละเกิง
อะไรอย่างนั้นอันนั้นคือตอนเก่าเมื่อสองสามปีที่แล้ว อันนี้มันก็พอสมัยแล้วนะพี่น้อง มีเบอร์โทรบอผู้ประเทศนำจะได้
ครับ
เรื่องเดี๋ยวเราสิเรื่องสิมูบอกกันบอเขาแค่เรามีแล้วก็จังคุยกันอีกทีนึงบอ จะเป็นต้องรอบเพื่อนอยู่นี่บอ
เนี่ยนอนหน้ามากเลยเนี่ยนอนหน้านอนทง โอเค
ไปต่อไหม
ไปพี่เดียว
ไปต่อดีกว่าเราเรารู้แล้วว่าตรงนี้แล้ว
ไปไปพุ่นไปพุ่น
เดี๋ยวเราค่าคนคนที่จะเอาต่อก็ให้เขา
เขาจิถาเอามาอีกย้อนเขาย้อนกลับมาอีก
ให้เขามาดูเองแล้วก็เดี๋ยว ก็ส่งโฉนดให้เขาดูแค่นั้นจบ
เงียน
แต่เขามาไหลระวางเขาประกาศขายตรงนี้นะครับใครติดต่อมาก่อนก็มาเอาเลยราคาลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอาไม่บอกเดี๋ยวบอลนี่ทูก็ได้นั่นเนาะ
เป็นหยัง
การขายสื่อมันก็อยู่ที่อยู่ที่ผู้ขายเมีย
ซื้อ ซื้อล้านหนึ่งสิขายสองแสนมันงืดไหล
กับผู้กฎหมาย
ว่าเพียรครับมันคือเจ้าผู้จะขายเนาะสิเกี่ยวอย่าง
แต่ผู้อยากซื้อที่
เงี้ยนี่ครับเราต้องอีกตัวป้องกัน
ขายนะครับวันนี้ขายเลยติดทางดำนะครับ ติดทางดำถนนถนนยางอย่างดี
ถนนยาง
พี่บ่าวมีเบอร์ผู้ทำไหมนี่เอาไว้เอาไว้ให้หน่อยเด้อจะได้ไปคุยกับเพื่อน
นี่เบอร์มันบ่
คุยดีคุยดีไม่ได้คุยไม่ได้คุยให้คุย
นี่ธรรมดา
บอกกับรู้เรื่องนี่ละ การนานาการให้เขาไปคุยกับขานเอง เพราะว่าที่ขายแล้วไงเราคนที่มาซื้อใหม่เขาจะต้องหูจักผู้ใดมาเห็นไง
เอามือมือมือไหนมาตีเส้นเนี่ยไผ่น้ำมือ
ไปเส้นไหเบา
มือที่เขาคุยกันเมื่อคืนเออจำได้อยู่เด้อัดเสียงไว้อยู่เด้
เออ อ๋อเขามา
ผมมันยุ่งไปหอดนึงเลยเนี่ย
เขามาเขาสิเส้นตี
เออ
อัดเสียงไว้อยู่เด้
อ๋อ
เออยกไหยกไหเลย
บอกมันมีหลายผืนอยู่จะยงไห้มันมีหลายผืนอยู่
ถามแค่ขาเข้ามาอะไรพื้นอยู่
อืม
ไอ้ตัวคุณ
ขันคนเบื่อต้องให้ครับ
ไปโกดัง โกดัง ไปโกดังต่ออันนี้นะครับ confirm แล้วนะครับตัวนี้บ้านโคกกอกโค้งบ้านโคกกอกนะครับ โค้งบ้านโคกกอกอย่างเบียน
มันก็มันเพีย
จักกลางรวมยังไงดอกไปต่อไปอีกพื้นต่อไป
อันนี้ยังใส่
ร้อนมาก ไปต่ออีกที่หนึ่งนะครับเป็นพื้นที่โกดัง โกดังผมก็ สร้างไว้เมื่อเท่าไหร่กี่ปีแล้วสามปีหรือยัง โกดังน่าจะสามปีละ อันนี้ขายราคา ถูกๆชาวนาซื้อได้เป็นราคาไม่ใช่ราคาหน้าเลือด เป็นราคาแบบว่า
น่ารัก
น่ารักที่สุดไม่มีใครขายราคานี้ได้หรอกบอกก่อน
เนี่ยอยู่ทางหลังนี่คันหม